ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studio และนี่ก็คือรีวิว กู้ตาย ร้อยสี่สิบ ล้านไมล์ หนังเรื่องนี้นะคะดูเผินๆนะ มันจะคล้ายๆกับ Interstellar และ Gravity แต่จริงๆแล้วพอไปดูแล้วนะคะ โทนหนังเรื่องนี้แตกต่างกับสองเรื่องนั้นอย่างชัดเจน ถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ เรื่องนี้จะออกไปในแนว Apollo สิบสาม กับ Castaway มากกว่า ข้อดีของหนังนะคะ เรื่องบทดีมาก คือเราได้เห็นการความพยายามของทีมหลายๆคนหลายๆทีม ทีมนักวิทยาศาสตร์ ทีมนักบินอวกาศ ที่พยายามจะช่วย มาร์ควัตนี่เนี่ยให้กลับบ้านให้ได้ หนังเรื่องนี้ทำให้รู้สึกลุ้นตื่นเต้น แถมฮาอีก แล้วตัวแสดงทุกคนนะนะคะ ดูเข้ากันได้อย่างดีมาก คือเราเห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีความเป็น professional สูงมาก ไม่มีการทะเลาะกันไร้สาระเหมือนหนังหลายๆเรื่อง ทุกคนพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ดูแล้วสมกับที่ทำงานนาซาได้อะนะคะ ที่ชอบมากไปกว่านี้ก็คือตัวละครเนี่ยมีหลากหลายมากเลย เราเห็นทั้งอ้วนผอมขาวดำชายหญิง ซึ่งหาได้ยากมากในหนังไซไฟ ในส่วนการแสดงนะคะ แมตต์เดมอนเนี่ยแสดงได้ดีมากๆ คือเขาดูทำให้เราชอบคนนี้ เราอยากจะลุ้นให้คนนี้เอาตัวรอดให้ได้ คือรู้สึกดีที่ได้ดูคนที่ว่าถึงแม้ในสถานการณ์มันน่าหมดหมดหวังขนาดไหนเนี่ย แต่เขาก็ยังหาทางเอาตัวรอด หาทางแก้ปัญหาไปทีละขั้นทีละขั้นแล้วเราลุ้นไปทั้งเรื่องเลยนะ ตลอดเรื่องเลยเอาใจช่วยตัวละครตัวนี้จริงๆนะคะ ส่วนเรื่องของดนตรีเนี่ย เพลงประกอบเนี่ย เพลงประกอบเองก็ดี และดนตรีประกอบก็ดีด้วย ตอนแรกเพลงประกอบเราคิด โอ้ยเอาเพลงอะไรมาเนี่ย แต่สักพักหนึ่งดูไปดูมา มันเข้ากับหนังจริงๆนะ แล้วมันก็ แล้วตอนจบก็มีฮามาก ก็ลองไปดูกันนะ พอมาพูดถึงข้อเสีย ข้อเสียของหนังเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยนะ แต่ว่าก็มี มันมี ซี จี บางจุดเนี่ย มันยังขัดตาอยู่นะคะ คือไม่ใช่ในฉากอวกาศนะ ฉากอวกาศก็สวยดี แต่คือมาร์ควันนี่ที่ผอมลงเนี่ย เราดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่เขานะ แล้วส่วนภาพเองจริงๆคาดหวังว่ามันน่าจะสวยกว่านี้ เพราะความรู้สึกรู้สึกว่า Gravity สวยกว่า หรือว่า Interstellar เองก็ตาม แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ดู ทรี ดี อะนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดู IMAX ด้วย มันก็เลย อารมณ์มันก็อาจจะไม่เท่ากันนะ สรุปง่ายๆนะคะ หนังเรื่องนี้ดีมาก แล้วก็สนุกด้วยนะคะ คือหนังมันสองชั่วโมงกว่า แต่เรารู้สึกไม่รู้สึกว่ามันนาน เราดูเพลินไปทั้งเรื่องเลย เรื่องนี้นะคะ แนะนำให้ทุกคนไปดูโรงนะ เดี๋ยวตัวเองก็จะไปดูอีกรอบหนึ่งเหมือนกันว่าจะไปดู ทรี ดี อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวคร่าวๆแบบไม่สปอยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ มันมีคลิปแนะนำก่อนดูหนังนะ ยังไงลองคลิกไปดูในช่อง Mama Bear Studio ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ